ไอ้แบบไปไล่อย่างอื่นก่อนอะ หรือว่ามาหาให้ผมดูก่อนก็ได้ ไอ้อย่างอื่นๆก่อนน่ะโดนเจ็บๆเยอะนะหลายแสนนะ
หลายแสนแล้วครับจะขายรถแล้ว
ครับ หลายแสนนะมาดูหัวฉีดก่อนดีกว่า10อีกคันนึงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเดินไปดูเลย ก็มีมินิด้วย มีอีซูด้วยนะครับ คันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเข้าเที่ยวหน้าอีกรอบหนึ่งมาดูหัวฉีดของคันสีเทาเมื่อกี้นะฮะ อาการคือไหลกลับเร็วนะครับน้ำมันฉีดน้อย3หัว1 2 3หัวนี้ดีนะครับได้อยู่ที่35 cc อ่อนนิดนึงเดี๋ยวปรับให้ แต่ว่า3สูบนี้ควรจะเปลี่ยนนะครับไม่งั้นรถสั่นนี่นะครับคงอันนี้แหละฮะดูแล้ว กลับเร็วด้วยนะฮะ วับ ไหลกลับระดับนี้ ควันไม่มีดำแต่เครื่องสั่นช่วง 2,000 คิดว่าใช่นะ M F10 นะครับคันนี้ก็ ออกมาลองวิ่งครับตอนนี้ก็ค่อนข้างปกติจากตอนแรกอาการมันเป็นอย่างไรพบกับผู้ใช้รถดีกว่าผมพูดไปก็เท่านั้นนะฮะสวัสดีครับพี่
ขอสวัสดีครับ
มาจากแถวไหนฮะ
มาจาก แถวหลักสี่เลยครับ
ครับผมรถเป็นอะไรมาอาการมัน
ใช่ ตอนแรกมีอาการสั่นเลยครับสั่นกระพือเลยรอบตั้งแต่1,900ถึง2,000เนี่ยสั่นจนเราขับไม่ได้เลยแล้วก็รอบความเร็วที่100กว่าขึ้นไปโอ้โหคือขับไม่ได้จริงๆครับคือกระพือขึ้นมาถึงพวงมาลัยเลย
ครับ
ใช่
เป็นอย่างนี้มานานยังฮะ
ปีหนึ่งอะครับตั้งแต่รถเริ่มมีปัญหาเลย
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างพี่
ตอนนี้เหมือนได้รถใหม่เลยครับ
ความรู้สึก เหรอ
เหมือนได้รถใหม่เลยใช่ครับ
แล้วเมื่อกี้พี่บอกอะไรนะไม่น่าเชื่อ
ไม่น่าเชื่อครับใช่เพราะว่าอดทนอยู่กับอาการเนี้ยปีหนึ่งเต็มๆเลย
ครับ
เกือบจะขายรถแล้ว
ไปทำมาทุกอย่างแล้ว
ใช่
นะครับคันนี้พี่เขาบอกว่าไปทำมาทุกอย่างแล้วนะฮะทำถุงล้อก็ทำแล้ว อะไร
ยอย
ยอย
ตุ๊กตาเพากลางเพาหน้าเพาหลัง มูเล่
ครับ
นะครับ
อะไรที่แม่งคิดว่าสั่นอะทำหมดแล้วที่คิดว่ามันจะแบบถ่วงหนีศูนย์อะทำหมดแล้ว
ใช่ ใช่
หัวฉีดทำยัง
เรียกว่าทำไหมเรียกว่าทำก็ได้อะไม่
อ่ะทอดนะครับ ตอนนี้ก็สบายใจแล้วเนาะ
ใช่
เหมือนยกอกออกจากภูเขา
ใช่ครับคืออยากบอกว่าถ้าเกิด BM
พี่ไม่แก้เหรอภูเขาออกจากอก
เออเอาภูเขาออกจากอกนะ อยากบอกว่าถ้า BM ของใครมีปัญหาอย่างเงี้ยมีอาการสั่นนะครับจริงๆอย่ามองข้ามเรื่องหัวฉีดลองให้แวะมาให้ช่างต้อลองดูก่อน
ครับ ครับ
เพราะว่าพอจบแล้วเหมือนได้รถใหม่จริงๆตอนนี้
ให้นึก ครับ คิดซะว่าให้นึกว่าเป็นอย่างแรกดีกว่าไอ้แบบไปไล่อย่างอื่นก่อนอะ หรือว่ามาหาให้ผมดูก่อนก็ได้ ไอ้อย่างอื่นๆก่อนน่ะโดนเจ็บๆเยอะนะหลายแสนนะ
หลายแสนแล้วครับจะขายรถแล้ว
ครับ หลายแสนนะมาดูหัวฉีดก่อนดีกว่านะครับก็ฝากพี่เพื่อนๆด้วยนะฮะใครมีอาการคล้ายๆอย่างเงี้ยสั่นสะดุดควันขาวควันดำอะไรไม่ขึ้นเนี่ยลองมาดู
เปลี่ยนเกียร์ปุ๊บแล้วเครื่องสะอึกเลยอย่างเงี้ยสมมุติว่าเร่งรอบไปแล้วคือเปลี่ยนเกียร์หรือว่ายังไม่เปลี่ยนแล้วสะอึกเลยปล่อยคันเร่งอย่างเงี้ยลองดูก่อน
บาง ครับ ครับ ครับ
ครับ
โอเคพี่เพื่อนๆนะฮะที่เป็นอาการประมาณนี้ก็ลองเข้ามาดูสอบถามดูนะครับก็ทำได้ทุกรุ่นนะครับทำได้ทุกรุ่นก็นี่อันนี้ก็เป็นมินิ คันที่แมนนะครับอันนั้นเสร็จแล้วรอมาเอาเขาไปต่างจังหวัดพอดี ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่อุดหนุนอย่างอุ่นหนาฝาคั่งนะครับทำให้เราได้มีวันนี้ แล้วก็ในตอบในแชทนะครับ ผมไม่ค่อยได้ตอบแน่นอน เพราะว่าทำงานด้วย รับโทรศัพท์ด้วยนะครับ แล้วก็คอยมาเก็บผลงานด้วยนะครับ ก็ขอบคุณครับ 0995597996 ขอบคุณพี่ด้วยนะครับ
ครับ